อ๋อคนไหนแม่อะ
พี่กรีนเถิบเดินออกมาหน่อยลูกเดินออกมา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 เออโอเคหนึ่งสองสาม
แม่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  แม่อยู่ไหนวะ ไม่รู้ว่าไปไหนละ เอาแม่อยู่นู่น
แป๊บนึงนะ
คุณเลิฟคุณเลิฟอยู่ไหนเนี่ย คุณเลิฟไปไหนอะ
เข้าไปข้างในได้แล้ว
ใช่สิบโมง
เฮียบอก
ไป ไป
ใช่
น้ำเนี่ยน้ำ
ขอรูปไป มาดิ
พี่รอนน้องน้อง
เป็นตัวแทนนะครับผมพระมายังพระมายัง ที่ไหนเอามานี่
พัตเตอร์ ข้างๆพี่รอนนะลูก
สองสาม เอาข้าวตักบาตรถวายพระไป เอาข้าวนะอ่ะ จานพระ จานลงจานพระจานเองเดี๋ยวจัดการเอง นี่มานี่มานี่ ไปเวียนนี่เวียนขวานี่เวียนขวา ตักค่อยๆตัก แกะแกะแกะ
เดี๋ยวซ่อมหมดเลยนะครับ
ไปไปทุกองค์เลยนะ
ซ่อม
ขออนุญาตฟัง
ซ่อม
อันนี้อันนี้ช้อนกลางเหรอ
ใช่
กิน แป๊บนึง
ตักบาตรอ่ะตัก
กิน
ห้ามถาม
แก้ว
จ่ายทัพพีเดียว
เหรียญอยู่ไหน
เดียวทัพพีเดี๋ยว
ที่เหรียญมันต้องติดเลย อันนี้หมดเลย นะ อยากปูปลาร้าหน่อยไปชอบปลาร้า อยู่เนี่ย เออ เอาปลาร้าเป็นตัวมาชอบ เดินได้เลย
อาจจะแบบผู้หญิง
ขี่แน่
จัง
วางวางได้เลย
เราจะมาออนแล้วใช่ไหม
สองจ่ายยืดหนึ่งสอง ไม่เป็นไรครับ อีกรูปนะ หนึ่งสอง
ชอบที่ ชอบที่แอบนี้ฮะอยู่
แต่เขาใส่แต่เขาใส่ข้างบนนะ
ใช่ กลัวกลัวกลัวคนอยากได้สับก็เลยนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเรียบร้อย เราขออันนี้ก่อน อ่ะหนึ่งสอง อ่ะ หนึ่งสอง วิดีโอนะเราต้องลองเนี่ย หนึ่งสอง ปาไม่ถูก อ่ะแล้วขออีกทีหนึ่งพนมมือ อ่ะหนึ่งสองสาม รูปไหน
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุ สาวาตามนะอัจเจวะ โหตะวัง ตะระมา นะรูโป มะตัง อะมิตา นะ อัคคะเหสง ทุกโข อิลุโก อิตุมา สมาคโม อัตตะ ตะนัง โอชกุตตานัง อัจฉะ ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดอายุ ได้ปล่อยสัตว์ทั้งหลาย ขอปล่อยท่านทั้งหลาย ให้เป็นอิสระ หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง ทั้งหลาย เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา จากนี้ขอให้ท่าน ได้มีชีวิต ที่แคล้วคลาดปลอดภัย และพบแต่ความสุข ความเจริญ หากตัวไหนยินดี ขอให้นำความสุข และโชคลาภ กลับมาให้ ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า ตัวที่ให้กับศัตรู และเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอาสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย เสนียดจันไร ออกไปจากตัวของข้าพเจ้า และครอบครัว ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เทพเทวดา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเกณฑ์ชะตาของข้าพเจ้า ท่านพญายม พญานาคราช จงเป็นสักขีพยาน รับทราบกุศลเจตนา ของตัวข้าพเจ้า ช่วยคุ้มครองชีวิตสัตว์ ให้ปลอดภัย จนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจกุศลผลบุญนี้ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุข ความร่มเย็น การงานประสบความสำเร็จ เงินทองไม่ขาดมือ คนอุปถัมภ์เอ็นดูไม่ขาดสาย สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้า ครอบครัวอบอุ่น สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปด้วยเทอญ เดี๋ยวน้ำกินอ่ะ แล้ว เอานี่ออกอันนี้ออกโอเคอันนี้ แผ่เมตตาแผ่เมตตาแผ่เมตตา
เต่า
แผ่เมตตาทุกอันน่ะทุกอัน อย่างนี้ดิอย่างนี้เวียน เออ นิดเดียวนิดเดียวอ่ะท่านส่งให้โยมเขาหน่อย อ่ะ ส่งให้ให้เนี่ยให้ให้ครบทุกอัน นี่
อันนี้ปลาไหลอันนี้ปลา
คุณหมอคะ
ปลาช่อน
เออ เจ๊โอ้ยโอ้ยส่งให้แกหมีแกหมีไปเท
ปลาไหลปลาหมอปลาช่อน
ไหนแกหมีอ่ะ กินกินกินนั่งตรงนี้หน่อย
อ่ะ กินมาเทหมดเทหมด
ได้ได้ได้
นิดนึง
โอเค
ได้ครับ
กล้องนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กล้องนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บ หนึ่งสอง แป๊บนึงนะ อ่ะได้โอเคสวยงาม อ่ะอ่ะกล้องต่อไปเลยเรียกได้หนึ่งสองอ่ะกล้องต่อไป
ไปข้างหลังนะครับผมอ่ามาเลยครับหนึ่งสองสามอีกหนึ่งไปเลยครับพนมมือหน่อยได้ไหมครับ
เอาแก้มอี อ่ะพนมมือ
มาเลยครับ โอเคพร้อมไหมครับผมหนึ่งสองสาม อ่าโอเคมีใครต่อไหมครับข้างหลังเชิญเลยครับ
อ่ะขอกล้องนี้พนมมือพนมมือหนึ่งสอง อ่าหนึ่งสอง โอเคค่ะ เก่งค่ะ ให้พี่ถ่ายก่อน
โอเคครับผม
สามยก
เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะครับแถวหน้าหลับตาไว้ก่อนนะครับนับสามลืมตานะครับจะได้ตาไม่หยีนะครับหนึ่งสองสามลืมตาครับอีกหนึ่งใบนะครับหลับตาไว้ก่อนนะครับหนึ่งสองสามลืมตาครับขอบคุณครับ
อ๋อ
อ่ะกล้องนี้
ตรงนี้
หนึ่งสองอีกรูปนะคะหนึ่งสอง โอเค
เดี๋ยวมีขนมที่กันนะ นะหกอ่ะอย่าไปเอาไปแบ่งกินอย่ารอแป๊บ บอยเบียร์ได้โทรบอยเบียร์ให้เก็บไว้อย่าไม่ช่วย
มีซีมีซี ขอขอจุดขอจุด ขอขอจุดให้นะขอจุดให้นะ
ขอให้กินรวย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะคะขอให้พรทุกประการที่ให้กินนะคะกลับคืนกับทุกคนเลยนะคะแบบร้อยเท่าพันเท่านะคะร่ำรวยเฮงๆนะคะ
ไม่ได้ครับ ได้ซีแล้วเพื่อนได้ซีจุดเทียน แล้วชอบที่แบบว่าได้ยินเสียงแบบจ๋าเร็วจ๋าเร็วเซอร์ไพรส์แบบ
จ๋าสวยมากเราไม่เชื่อหนึ่งสองสาม
หญิงมาแล้วหญิง
หญิงไปเข้าหลังรอลูก
ขอข้างหลังน่ารักน่ารักเลยติ๊กติ๊กติ๊กอ่าละกันละกันหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
แบ่งกัน
ครับ
เขาไม่ว่างกันอ่ะ
เออก็ไม่เป็นไร
จ๋ากับไอ้นี่เขา
เออใช่ใช่
ตอนแรกบทไปบทไม่สู้เข้าบทบทบทออกเลย
ร้อนใช่ไหม
ร้อนมาก
ไม่ไหว
ตอนเที่ยงพอดีอยู่เนี่ย
ให้สู้ชีวิตไปให้
หน้าแดง
ให้เฟิร์น เขินหน่อยเขินหน่อย
เขินจริงกันนะ บิวบิว สังภาพสังภาพ
เขียนเขียนดอกไม้หน่อยเขียนดอกไม้หน่อยหญิงเออ
ชอบมากอะไรวะอะไรวะ อะไรวะ
แหม เจี๊ยบเจี๊ยบ เจี๊ยบมา พี่ลองลองก็เป็นพวกนี้ เจี๊ยบมาเจี๊ยบ